สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับ บิ๊กแอ๊ด บิ๊กแอ๊ด นะครับ เพื่อนตั้งให้มาตั้งนานมากแล้วบอกแอดธรรมดาไม่ ก็ธรรมดาต้องบิ๊ก <laughs> วันนี้ผมมาเที่ยวที่นี่ครับ ฉะเชิงเทราครับ ฉะเชิงเทราครับ มาแล้วก็มาที่นี่เลยครับ วัดโพงอากาศ ผมต้องบอกว่าสุดประทับใจนะครับ เพราะว่า คุณครอบครัวผมเนี่ย ภรรยาผมเนี่ยชอบ ซื้อชอบทำกับข้าวอะนะครับ ผักหญ้า ไข่อะไรต่างๆเนี่ยชอบมานี่ นะครับ ร้านชุมชน แล้วก็ต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่นี่นะครับ วัดโพงอากาศมี ตลาดชุมชนนะครับ ที่เป็นชุมชนจริงๆนะครับ เขาเลี้ยงเป็ดก็ได้ไข่เป็ด นะครับ เอาไข่เป็ดมาขายลูกใหญ่ๆราคาถูกๆนะครับ หน่อไม้นะครับ อะไรอ่ะ กล้วยนะครับ กล้วยมีทุกครั้งมาแล้วไม่พลาดเลยนะครับ สองหวีสามสิบบาท โอ้โห กล้วยหอม นะครับ กล้วยน้ำว้า ขนมกรอบๆ แม่ไม่แพงลูกละบาท โอ้โห หากินที่ไหน ซื้อมา ยี่สิบบาท ยี่สิบ ลูก <laughs> กินกันได้ครอบครัว อิ่มทั้งรถเลย <laughs> นะครับ ที่นี่ชิลๆกับสถานที่ นั่งพักผ่อนหย่อนใจไม่ร้อนเพราะว่ามีหลังคาคลุมอยู่งั้น <laughs> เดินได้รอบเลย นะครับ จะไปไหว้พระ หลวงพ่อทันใจ จะไปไหว้ พระพิฆเนศจะไปทำบุญนะครับ นั่นน่ะ ที่ใต้ พระเจดีย์นะครับ องค์สีทองสวยงามนั่นแหละครับ แหมชื่นใจนะครับ มาแล้วก็ ชิวๆนะครับ กินไอศรับประทานไอศครีมกัน โอ้โห สิบบาท โอ้โห ไอศครีมแน่นๆเลยครับ ซื้ออะไรอ่ะ มะม่วงนะ นะครับ แม่มีความสุข มีความสุขก็นำบรรยากาศการมานะครับ ที่วัดโพงอากาศฉะเชิงเทรานี้สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆ ก็ อาจมีประโยชน์บ้างนะครับ <laughs> ผมชอบอ่ะนะครับ ก็ มานำมาฝากครับ มาทำบุญมาไหว้พระ มาช็อปชิล ช็อปชิมนะครับ ตลาดชุมชนที่ วัดโพงอากาศนี้เป็นกันเอง ท่านถูกใจแน่ๆ ถูกใจแน่ๆ ราคาถูกนะครับ แล้วก็ปลอดสารพิษนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสจาก คุณแม่ค้า คุณลุงคุณป้า คุณพี่นะครับ นะครับ ใจดีทั้งนั้น ใจดีทั้งนั้น ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะครับ นำมาฝากทุกท่านอาจมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ <laughs> ถูกใจก็แวะไปครับ ผมแวะไปครับ ที่นี่วัดโพงอากาศฉะเชิงเทรา นะครับ วันนี้ไปชมบรรยากาศนะครับ อาจมีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ มันตัวเล็กๆใช่ไหม เท่าไหร่ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงห้าสิบจ้ะ
อันนี้อันนี้ต้มแล้วอ๋อ
อันนี้ต้มแล้ว อันนี้ยังไม่ต้ม
อ๋อ
อะไรนะ
มาลูกอ่ะ เก่งมาก โอ้เก่งมากเลย อันนั้นมะม่วงหรืออะไรสีเหลืองๆอ่ะ
ขาย
อ๋อ
ใครน้องกินไหมน่ะ
มะม่วงอะไรนะ เอาพันเอาพันขายตึก อ๋อ
มีกินไหม
ฮะเอาไหม
ถามแขก
ห้าสิบบาท เอาไหม
ไม่รู้กินเปล่า
กินป่ะลูก โหมีมะรัก มีมะรักขี้นกด้วย เออ
แกปากบ้านๆจ้า
พี่นี่ขายตึกเหรอ
ค่ะ
มะม่วงขายตึก
เราปลูกกันเองมันจะลูกไม่โต
อ๋อ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบ
อ๋อ ถุงถุงสี่สิบบาท
เป็นสวนเกษตรสวนอะไรเงี้ยจะลูกก็จะใหญ่
อ๋อ ไม่แล้วไม่ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรใช่ไหมปลอดสารพิษ
คนเดียวหงายท้องนะลูก
นี่น้ำผึ้ง
เอาไปแก้ว
เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ทำเองเลย
ทำเองแกะเอง
โอ้
ไข่นกกระทาเขาเลี้ยงข้างบ้าน
แม่ถือข้าวเหนียว
ใช่ไหมฮะ
แม่ค้าจริงก็เอามา
อย่างนี้เลี้ยงเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ยถึงได้เยอะขนาดนี้
โอ้ยหลายตัวหลายร้อยจ้ะ
โอ้ แต่มันเลี้ยงง่ายใช่ไหม
เลี้ยงง่ายจ้ะ
อ๋อสาวข้าวเหนียวเหรอ ดีดีดี
สี่เนี่ยข้าวเหนียวสี่
ดีดี อุดหนุนกันไปหน่อยอุดหนุนกันอุดหนุนกัน ร้านนี้ต้องดังมากเลยอ่ะ นี่ จะหมดแล้วเนี่ย
ใส่ถั่วไหมคะ
เอาไหม
เนี่ยลูกกินอยู่ เนี่ยซื้อให้แล้ว
โอ้อยากกินอยากกิน
ลูกกิน
ลูกกินลูกกิน
อาลูกกิน
นี่ ป้ายังฟังออกเลยป่ะลูกกินลูกกินนี่
ถามมาหรือยัง ป้ามาถาม ถาม
อ้าวเรียบร้อยไปดูไปชิมดิ
ขอบ
อร่อยแน่ๆมีข้าวเหนียวด้วย เขาบอกล้างล้างแล้วมันจะมันจะเสียไหม
ง่ายต้องเข้าตู้เย็นค่ะ
อ๋อ มะม่วง ขายตึก อันนี้ไปเก็บแถวบ้านนะ
อันนี้รับ ข้างบ้านมา
อ๋อ กินข้าวไหมครับ ทานข้าวไหมคุณลุงถามเอาไหม อุ้ย
เออกินเปล่า
อุ้ยอุ้ย คุณก็ตอบดิทำไมคุณต้องบ่นด้วยอ่ะ แผงหนึ่งร้อยสามสิบบาท เอาร้อยสี่ใช่ไหม
ปลานิลร้อยเดียวจ้า มันใส่เยอะ เพราะว่าปลาไปทอดไหม
เอาปลาไปทอดไหม
ปลาไปทอดไหม
<laughs> พี่ไปเอามะม่วงมาจากไหนพี่
สิบประมาณสิบเอ็ดตัวค่ะ
อืม